ไอหมูน้อยไม่อยู่ไอหมูน้อยไอหมูน้อยไปไหน
ทีมละมีสี่ทีมสี่สีแล้วก็ทีมละแปดคนตอนนี้เราทุกคนก็จัดเตรียมบุคคลแต่ละสีไว้เรียบร้อยแล้วนะคะน้ำเงินพร้อมแล้วเนาะ โอ้ที่หนึ่งจุดที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวโกมี่จะให้เริ่ม
พิมพ์เยอะด้วยนะ
เออนี่ไงพอดีเลย
แรกพร้อม
สามทุ่มสามสิบห้าแล้วเราจะเริ่มกันแล้วนะคะมีเสียงอะไรไหมขออนุญาตให้สัญญาณขออนุญาตให้สัญญาณเลยนะคะ
ครับผมไปเลยครับ
สองหนึ่งเริ่มค่ะกระโดดเลย
แดนแดนโซ่โซ่ไอแดนโซ่โซ่
พี่วัดเอาเลยพี่วัดเอา
ไอหมูน้อยมึงอย่าเปิดดิหมูน้อยอย่าเปิดหมูน้อยอย่าเปิด
พี่วัดเอาเลยพี่วัดไป
เฮ้ยใครมายืนบังวะเนี่ย
Oh my god
จะแทงได้ไม่ได้ผ่านแสงหนีหนีแล้วจ้า
ตอนนี้เราเห็นทีวัดนำมาแล้ว ตอนนี้เราเห็นทีวัดนำมาแล้วนะพี่นนท์
แดนมาไอแดน
เอาละดังนี้
เฮ้ยไก่ว่ะ
ตีสูสีกันเข้ามาแต่ไม่ถูกนะคะอย่าลืมจับไม้จับมือ
ขึ้นมาจับขึ้นมาจับ
ไม้จับมือ
ไอหมูน้อยไม่อยู่ไอหมูน้อยไอหมูน้อยไปไหน
เออไม้สาม
มันไม่ถึงแปดคนหรอกรับมันกลับมาเหอะรับกลับมาเหอะ
ได้
เตะเตะไม่สามสี่โอ้โห
ยังไม่แตะมือเตะกลับมายังไม่แตะมือเตะกลับมายังไม่แตะมือ
มีคนมาต้องแตะมือนะทุกๆไม้ผัดเราจะมีการแตะมือเป็นสัญลักษณ์ของการถึงถึงรอบแล้วนะคะถ้าใครไม่ได้แตะมือ
พี่ปอส่งเสียงหน่อยพี่ปอ
เราต้องจับมือแล้วนะคะ
ไปเลย
พี่ปอมามาพี่ปอ
ไปเลยไปเลย
จิมินแล้วเมื่อกี้ในโคตรเฮียเลยเมื่อกี้ว่าถึงแล้วมันดึงกลับ
แต่มือมูมูพี่ปอแต่มือมูมูหนึ่งไอเลยเดี๋ยวพี่ดูให้
ตอนนี้เซเซนำมาแล้วเซนำมาแล้วยังไง
ติดเทอร์โบ
ไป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 กูมีไปเร็วๆกูมีไปเร็ว
ถ้าวิ่งเรากลับไปไหว้ใหม่วิ่งกลับไปไหว้ใหม่เลย
เอาพี่เฟิร์นอย่ามาอย่าอย่า
ๆ
อย่า
อย่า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 
อย่าอย่า
แล้วเบิร์ด
ก็ได้หมดทุกตัวครับมาดิก็มาดิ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 ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
กวนตีนเข้ามาแม่ง
ของเราไปไหนแล้วเนี่ยพี่พี
นัวนัวเกินไม้แคมป์นัวเกินตอนเนี้ย
ลูกหมีแต่ไอนะไออยู่ไหนไอไออยู่กลางไออยู่กลางวะ
เฮ้ยสัตว์
หลุมมาข้าง
แล้ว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 
ๆเราควรสีน้ำเงิน
เราปวด
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้ยังได้ยัง บีขอได้ยัง บีบีขอได้ยัง ไอ้เหี้ย
พี่สุชาติมาแล้ว
จะจุ่มกันเอง
違いは間違いじゃない。